สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel วันนี้กันอยู่ ZRC X Combo กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไงนะครับ ว่าจะไม่เปิดกาชาและสิ้นปี จริงๆมันมาสักพักก็แหละ ไอ้แฟรงกี้ทาวเวอร์เนี่ย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เติมเองนะครับ เป็นโบนัส cashback จาก Pre-Sale เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปถลุงกันดีกว่าเพื่อนๆ
สำหรับใครที่อยากจะเติม Cabal Infinite Combo แบบคุ้มๆนะครับ วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมเกม Cabal Infinite Combo แล้วด้วยนะเพื่อนๆ ทุกๆยอดการเติมเงินนะครับ เพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับในทุกๆยอดการเติมเงินเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นแบบยอดการเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้โบนัส Wallet เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน point เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายนิดเดียวนะครับหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินนะครับแล้วสมัครสมาชิกของ Pay to Win Top Up แล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็เอา เอ ไอ ดี นะครับที่เป็น เอ ไอ ดี ของ Cabal เนี่ยมากรอกในเว็บไซต์แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ใช้ในการเติมเงินได้เลยนะครับ
จากนั้นนะครับให้ระบุจำนวนแพ็กเกจที่ต้องการซื้อนะครับรวมถึงสามารถกรอกโค้ด ZRCX นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเราได้ด้วยนะ จากนั้นก็จะสามารถชำระนะครับยอดการสั่งซื้อได้เลยนะครับที่สำคัญคือ Pay to Win ไม่ได้มีแค่เกม Cabal Infinite Combo นะเพื่อนๆถ้าใครสนใจอยากเติมเกมมือถืออื่นๆ Pay to Win Top Up ก็มีบริการรับเติมด้วยนะยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับ
มาครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ หลายคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าผมเปิด Pre-sale ไปก็ประมาณหนึ่งนะ ซึ่งผมได้ cash คืนมา สี่หมื่น cash แล้วนะ อยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ ก็ในใจคิดว่าน่าจะเปิดจนครบ สี่หมื่น เลยนะ สี่หมื่น cash ก็ สี่พัน นะครับ ของรางวัลที่อยากได้จริงๆต้องบอกก่อนว่าไม่ได้อยากเปิดขนาดนั้น แต่ไบแอมนี่ไม่หวังเลยนะ แต่ที่อยากได้คืออยากได้กันแตกแล้วแบบ cash ฟรีอ่ะคุณผู้ชมคืนกำไรสู่ประชาชน เปิดได้อะไรก็กำไรนะครับ ไม่มีทางขาดทุนแน่นอน เพราะอะไรครับ เพราะทั้งหมดนั้นเป็น cash ฟรีที่มาจาก cashback นั่นเองนะครับ โดยที่ตัวเกมเขามีกระสุนให้เราฟรีอยู่ที่ ยี่สิบ ลูกใช่ไหม ผมสามารถปรับ จริงๆมันควรยิงทีละลูกก่อนมานะ เพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ไอตัว โอ้โห ไปเลยพี่ ไอตัวแฟรงกี้เนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าอะไรดีอะเพื่อนๆ มันค่อนข้างที่จะมี damage แบบถ้ามันทะลุหลอดเนี่ย มันจะใช้คำว่าทะลุหลอดเนี่ย มันจะกินกินเลือดฟรีอ่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะนะครับ อ่ะ ผมมีลูกบอลสีลุ้ง มันจะซื้อได้สิบลูกต่อวันใช่ไหม ผมซื้อสีนี้ก่อน อ่ะ ผมเอาร้อยลูกปึ๊บ แล้วยิงไปเรื่อยๆก่อน แล้วค่อยไปอัพกงอัพเกรดค่อยว่ากัน อ่ะ อันนี้ร้อยลูกนะครับ ผมขออนุญาตยิงสีแดงหนึ่งลูกจะเป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าหรอ อ๋อยี่สิบห้าโอเค ต้อง อ๋อ มันต้องยิงทีละลูกว่ะเพื่อนๆ ช่วงแรก เพราะว่ายิงเยอะมากไม่ได้ เดี๋ยวมันทะลุหลอดนะครับ ไม่เป็นไร ทีละลูกไปก่อน เลือดเป็นอย่างน้อย มันมีทีละสองเม็ดไหม ไม่มี คือถ้ายิงทีละห้า เราจะขาดทุนหนึ่งหน่วยเว้ย นึกออกปะ คือถ้ายิงทีละห้าเนี่ย มันจะขาดทุนแบบขาดทุนจริงๆอ่ะ ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แรกๆ เราต้องยิงทีละหนึ่งก่อนนะครับ ไม่ ไม่กล้าเปิดเสียงอ่ะ กลัวติดลิขสิทธิ์ เพื่อนๆ หรือลิขสิทธิ์ไป เออไปไปยิงไปเทศกาลแฟรงกี้ทั้งทีตูมตูม เออ ไปซะไปซะ รีบๆเลยรีบๆเลย ต้องการ skill level สี่โอเค อัปเกรดก่อนเอ้ยอัปเกรดผมใช้อันนี้ได้ดิ ผมใช้ gem เขียวเลยอัปเกรดสองสาม สี่ผมอัพจนสิบเลยได้ปะวะ ผมรวย เก้า สิบ ตันยังสิบแล้วโอเค ต่อ ยิงเลยทีละลูก โหนี่ขาดทุนนะเนี่ย ไม่เป็นไร มันเดี๋ยวว่ามันเหลือสิบเปอร์ไม่เป็นไรตามมันตีไปเฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อนึกว่า คิว ดับเบิลยู โถเอ้ย V room V room token ไอ้โถไอ้หนุ่มตกใจหมดแต่เหมือนจะเป็นของดีอยู่นะ มันเป็นของสีทองนี่ ผมไม่แน่ใจว่า V room กี่อันแรกอะไรได้บ้างเดี๋ยวไปดูนะครับ เฮ้ยเหมือนจะดีอยู่นะ สองสองอันแล้วนะ เอ้ยมันดูดีต้องไปดูข้างในว่ะอาจจะเกลือ ได้เยอะแปลกๆเยอะขนาดนี้ไม่น่าจะดีครับ ไปต่อต่อต่อ เดี๋ยวยาว หนึ่งสองสาม โอ้โหเริ่มเกลือแล้วเริ่มเกลือแล้ว เฮ้ยกันแตกโอเคกันอุ้ยกันแตกสองอันเลย กันแตกโอเคกันแตกกันแตกสร้อยด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมยิงกระสุนในนี้ให้หมดก่อนแล้วผมจะใช้กระสุนลุงละ เฮ้ยดูโอเคอยู่นะเพื่อนๆมันก็ไม่น่าจะดูขาดทุนนะ หรือเปล่าวะหรือคิดไปเอง หนึ่งสอง อ่ะอันนี้ซื้อได้แค่สิบใช่ไหม ผมไม่ได้คำนวณ damage เลยนะผมยิงอย่างเดียวเลย reload หน่อยพี่กระสุนผมมาแล้ว โหลดช้าแท้อ่ะเอาใหม่ โอเค ยืนยัน กระสุนสีลุ้งโอ้โหเบาอยู่นะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะนี่ อุ้ยได้กันแตกได้ไอ้นี่สองเม็ดด้วยกันแตกคาริสแมนด้วยนั่นน่ะ โอ้ยสีลุ้งก็ไม่ได้แรงมากนะ ไปผมเหลืออีกสองหมื่น wallet นะครับ ไป เรื่อยๆยิงได้อีกนิดหน่อยนะครับไปทีนี้เราจะยิงทีละห้าได้ยัง เฮ้ยเปลี่ยนลูกกระสุนก่อนปึ๊บ โอ้โหต้องปรับคืนหนึ่งเม็ดว่ะ หมื่นเจมอ่ะเราลองยิงละห้า ห้าหรือยี่สิบห้าเปอร์โอ้โหต้องขยับต้องคอย ขยับกระสุนนะอุ้ยกันแตกขนนกโอเคหนึ่งสอง กันแตกขนทองด้วยเมื่อกี้เฮ้ยกันแตกคาริส มันก็ดูดีนะ ว่าบาปดูดิ ว่าไม่ได้ แต่ต้องค่อยๆยิงว่ะ อุ้ยกันแตกเยอะมากผมผมบอกเลยนะ รอบหน้า stream หน้าผมนี่ฉ่ำมง ต้องค่อยๆยิง ค่อยๆยิง ใจเย็น หนึ่ง สอง โป๊ะ โห กันแตกเพียบ หนึ่ง สอง โป๊ะ หนึ่ง สอง โป๊ะ อุ้ยเจมสามหมื่น โอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อุ้ย อุ้ย กันแตกแหวนว่ะ ผมค่อนข้างจะ happy นะ <laughs> เฮ้ย ผมรู้สึกว่ายังไม่ดูผลประกอบการ แต่ดูดีนะครับ อ่ะ ผมได้อีกเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด เอาให้หมดเลยนะครับ มันคือ cash ฟรีจากตัว presale อยู่แล้วนะครับ เหมือนเงินฟรีอ่ะ เพื่อนๆ อย่าไปกลัว เออ สักพักขาดทุน มันไม่ขาดทุนอยู่แล้ว ของฟรีขาดทุนได้ไง ถูกปะ เออ ของฟรีอะไรมาขาดทุน มีผลว่าเขาเรียกว่ามีผลต่อการตัดสินใจนะครับ ทีมงานนะครับ โอ้โห ใบดันเขียวอย่างเงี้ย เอามาทำไม หนึ่ง สอง อุ้ยกันแตกเยอะนะเนี่ย ผมเหลือ wallet อยู่สอง wallet อะเพื่อนๆ ไม่ถึงสองบาทอะเชื่อผมเมื่อกี้ยิงห้าลูกก่อนนะ เหมือนผมกดผิดปะนะ ขาดทุนนะนี่ โอเค ยิงเพิ่มไม่ได้นะครับ เพราะว่ายิงไปห้าเม็ดก็ไม่ตายนะครับ เลเวลห้าสิบเอ็ด มา เรามาดูผลประกอบการกันคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้แบบเป๊ะมากนะ ว่าได้อะไรบ้าง แต่สิ่งที่ได้แน่ๆนะ โอ้โห ใบดันเพียบนะครับ อ่ะ ticket ผมได้ V-Room ticket มา ยี่สิบเก้า ใบนะครับ ไม่รู้ว่าแลกอะไรได้บ้าง แล้วก็ตัว Fabius Token นะครับ ยี่สิบ ใบ ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้แลกอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เหมือนตัว V-Room นี่ขายได้นะ มีคนรับอยู่นะครับ แล้วก็เอ่อมี Force Gem ด้วยปะเมื่อกี้เห็นแวบๆ อ่ะ ตันแต่ขนทองสามนะครับ Force Gem ห้าหมื่น อ่ะเดี๋ยวไล่ไล่อ่านเอาใหม่ มีอีก อันนี้มี Force Gem สามหมื่นมีสองอ่ะฮะ มีอะไรอีกไหม อันนี้การแตก Carnelian ห้าเลยนะ ดูดิ แล้วก็การแตกเข็มขัดนะครับ การแตก talisman มีอะไรอีก การแตกสร้อย การแตกขนเงินนะครับ แล้วก็น่าจะประมาณนี้ปะอ่ะผมขอ recheck หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ มีการแตกหู แล้วก็กันแตกขนดำ น่าจะเยอะอยู่นะ ว่าบาป แล้วก็น่าจะหมดแล้วเนาะ ส่วน V-Room Ticket นี่ผมไม่แน่ใจว่าเขารับกันเท่าไหร่ แต่จำได้ว่ามีคนโข่งนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคหมดแล้วนะครับ เอาเนี่ยเฟอร์เบียสเขารับกัน สิบ เอ็ม อ่ะ ผมมี ยี่สิบ ใบอ่ะคุณผู้ชม ก็ สองร้อย เอ็ม แล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันขายได้ราคาเท่าไหร่นะครับ โอ้แต่กันแตกราคาล่วงอนาวเลยวะอุ้ยแต่บางอันก็ดูดีนะ ดูดิ เทศกาลแห่งการตีบวกชัดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย กันแตกนี่เยอะอยู่ครับ มีกันแตกขนทอง กันแตกนู่นนั่นนี่ใช่ไหม แต่กันแตกเนี่ยผมจะไม่ขายนะเพื่อนๆ ผมน่าจะเก็บไว้เพื่อตีบวกทำคอนเทนต์ต่อนะครับ เพราะว่านี่นะครับ กันแตกผมได้ประมาณนี้ใช่ไหม เอามารวมกับที่มีอยู่นะครับ นี่ผมจะมีกันแตกขนทอง แปด อันนะ กันแตกขนเงินเข็มขัดนะครับ ขนเงินขนดำนะครับ แล้วก็รวมถึงกันแตกที่เพิ่มขึ้นมาก็คือกันแตกคาเนเลียนนะครับ กันแตกทาริสนะครับ กันแตกสร้อย แล้วก็กันแตกหู แต่ว่าทาริสเนี่ยอาจจะได้ขายนะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะผมเป็นบวกเจ็ดมันตีไม่ได้ นอกจากผมจะซื้อแพ็กเกจหน้าเว็บ แล้วเอาไปแลกเป็นทาริสผูกมัดมาตี แต่มันก็ไม่น่าคุ้มนะครับ คาเนเลียนนี่อาจจะได้ตีหนึ่งคลิกนะครับสร้อยนี่อาจจะไม่ได้ตีนะ แล้วก็หูก็อาจจะได้ตีแค่หนึ่งคลิกนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนตัวที่ได้มาแลกอะไรได้บ้าง มันอยู่ในกิจกรรมไหนวะแฟรงกี้เหรอ ไหนดูซิ โอ้ยใช้เฟอร์เบียสยี่สิบห้าสิบอันเพื่อแลก costume ลาโคเนียมเหรอหุ้ยน่าสนใจว่ะ ผมสามารถรับเพิ่มได้ไหมนี่ Individual นี้ลงดัน เอ่อ Silver Member Card Token Frankie Tower Go Member เอ้าแล้ว Member ที่เหลือมาจากไหนอะผมมี V Room แล้ว V Room มันไปแลกอะไรเอ่ย ต้องไปดูหน้าเว็บใช่ไหมเนี่ย สงสัยต้องไปดูหน้าเว็บของเพื่อนๆ ขอดูก่อน Exchange Market เหรอ เอ จี Golden Stone อ๋อ นี่ไง V Room V Room หนึ่งร้อยอันแลกมอไซค์ได้ว่ะเพื่อนๆ แต่ว่า ผมว่าอาจจะต้องขายว่ะ ดูทรงแล้ว V Room ผมไม่น่าจะได้ใช้ว่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยไปหาโอกาสขายแล้วกันนะครับ ถ้ามีคนรับอยู่ก็คงอาจจะพอได้นะครับ หรือไม่ก็ผมไม่รู้ผมจะเปิดเพิ่มหรือเปล่าอ่ะ มันดูไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่เลยอะใช่ไหมมันดูแบบไม่ค่อยหวือหวาขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันว่าจะขายหรืออย่างไรนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝันดีล่วงหน้าด้วยครับผม บ๊ายบายครับ